สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้สิน้องน้ำคิงก็สบายดีสบายดี สบายดี มึงยาเนี่ยสบายดีอยู่พี่น้อง <laughs> ไปใช้ละไปใช้ สิไปใช้กระป่านี่ฮะ ไปใช้เกาะบอก เอฟ ซี เบิ้ง ไปใช้ ไปห้องหมอ น้ำคิงสิไปห้องหมอ เอ๊ สบายดี มื้อนี้ก็สิไปหาหมอเนาะพี่น้อง แต่ก็ไปสิสายๆแน่เนาะ เที่ยงนั่นแหละ ประมาณบ่ายเนาะ มันก็สิย่างไปไปกับอีแม่กับน้ำคิงกับหลานเนาะ ร้านน้ำคิง มาเด่นน้ำ มาผู้เดียวมากับอันนะ อาวเพิ่นมากับบ่สุก เพิ่นก็มาย่างมาเด่นน้ำ แม่เนาะเพิ่นคิดฮอดแม่ จะไปแล้วบ่ล่ะ ถ้าตาป้าแน่เด้อเดี๋ยวอีแม่ก็ไป ไปกับอีแม่สองคน กับน้ำคิง ย่างไป
แดด
ย่างไปแล้วก็ มื้ออื่นก็ว่ามื้ออื่นจักสิไปตลาดพี่น้องมื้อนี้น้อง ตอนทำอิฐว่าสิให้น้อยๆพาไปหั้นแหละแต่ว่าน้อยๆค่ะพู้น
โอ้ยเกือบดกเด้มาประจับก่อน
อยู่กับ อยู่กับอันนะ บ่าวดอนพู้น ก็ได้ บ่ได้พาไปเนาะ ก็ได้ไปกับอีแม่สองคน ก็สิไปตามหมอนัดแต่พี่น้อง แล้วก็ปวดดังเนาะเมื่อวานนี้ ปวดปวดมันก็เศร้าแหละแหละ แค่นี้แล้วก็สิไปบอกหมอเพิ่นหั้นแหละ ว่าอาการเป็นแนวใดให้เพิ่นจัดยาให้ ก็ไข้แน่แหละปวดตั้งแต่เมื่อคืนนี้พู้นแหละ สิย่างข้ามเรือ พี่น้อง
ไปนะคะไปจะอยู่บ่ถึง
ไก่แม่กับหลาน น้ำก็บกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> คิดว่าสิท่วมบ่ได้ท่วมซ้ำเนาะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเลย ว่า มันก็บ่ท่วมเนาะอันนี้เพิ่นก็ขุดทาง ให้ลงสำบายอยู่
เอ้ยหยิบไปใช้ลูก
นี่ อยู่หม้องนี้ก็เย็น
บักรอนนี่ลูกใช้บักรอน
ใส่เขาลงใส่
นี่เด้
ขามันขึ้นมึงอย่างนี่
เอาลงใส่แม่
น้อยแล้วก็มาเดี๋ยวจะไป หายแย่น้อยแล้วก็มาไอ้ค่ะ
มาพี่แม่คอยถือเกิบมัน
อ่ะคือเกิบใช่ไหม
ปลดลาปลด
โอ้เจ้านี่บริการดีขนาด
ไป
เอาเพื่อสิ
ไป
ไปย่างมาดิ ท่าเหือพี่น้อง
ใส่หมวกก่อน
น้ำบกแล้วเนาะ บางมื้อสามมื้อก่อนมันขึ้นฮอดพี้ บัดนี้มันก็บก
รถเที่ยวมา
อืมเด็กน้อยมาแต่โรงเรียน
โอ้ส่งอยู่เว้ย
โอ้สิไปอันนี้ ไปทุกสะดะ
เพิ่นก็ขุดทางท่าอยู่เนาะพี่น้อง มันก็ย่างง่าย สำหรับลงท่า
น่ะมันลงได้อยู่บ่บ่อน
อืมได้อยู่บ่
นั่น
เฮ้ยเขายามมาเลยที่เจ้าให้มันเขา
เอา
เออสิอะไร
มึงปลดเกิบแม่เนาะ
ย่างแหละข้อยสิมาทางนี้
ไม่ใช่ละเอียดอันนี้
ไป
ก็ง่ายอยู่ใช่ไหม
อืม
ทางนั้นง่ายบ่
ง่ายแล้วกวดดีดอกเว้ย โคตรย่างไปเลย
คันน้ำมากก็ยาก
ผักนะคะมันสำบาย
แต่คันน้ำบกแล้วก็ยากแล้วมัน
อืม ย่างน้ำ
น้ำบกพี่น้องเอ้ยก็เที่ยวยากแน่ นี่เด้
จะได้สมาธิ สุขสละ
อืมอีน้อยพาอีน้อยไปกวดเออหมอนัด
ป๊า อู้แม่น้องคอนมันมาขังอยู่นี่เนาะฟืน
บ่ให้เนาะนอนสิบ่
ยากบางที่จะเอามันนอน
บ่ให้หรอก
เออมันมากับอ่าวมันบ่ให้ดอกมาบางหันมันก็นอน
น้ำก็บกแล้วพี่น้อง เด็กน้อยก็เข้าโรงเรียนอยู่ฝากนะ นี่เบิ่งยาวๆเลย ถามเพื่อ น้ำคิงกับบ่ซอบ่สอยิ้มเบิ่งหั่นล่ะ
เงียบเงียบ เงียบ
ยิ้มงามๆหนึ่งสองสาม
เงียบแน่ลูก เงียบหนึ่งสองสา
หนึ่งสองสาม
มหนึ่งสองสามโอ้ยลูกกูบ่ทันได้นอน
บ่ทันได้นอนซ้ำพี่น้อง
ทันได้นอนครับ
เบิดมื้อบ่ทันได้นอนซ้ำ อืมทางท่า คนน่ะพอสิเที่ยวได้อยู่แต่ว่ารถน่ะเที่ยวบ่ได้เนาะ เที่ยวก็ยากหั้นแหละรถเพราะว่ามันสิมื่น นี่
ไปหน่อยเกิบมา
อยู่หัวเหือ
กูว่าเอาอยู่บ่โอ้มันเด้อไอ้ดัน
โอ้มันย่างแหน่หั้นแหละเฮ้ย
อืมยัง สิให้มันนอน
พุ่นสินอนตอนในนี้หั้นนะ
อืม
ป้าทางท่าพี่น้อง ไป ปึ๊บ
โอ้ได้ออกแล้วเฮ้ย
ไล่ออก
เอาเอาติดย่างออกโลดมึงหันหน่อย
ย่างจะได้ให้เราดึงก่อนแต่ว่า มันดินบ่อยู่แล้วมันดินตม
หมื่นไหนดิ
อืม
ตัวสิโล
<laughs>
ไว้ได้
เอาเกิบน้ำคิงก่อน
เองได้เนี่ย
โอ้
ว้าย
ยนี่ แน่ แหมมีแต่เบิดเท่านี้ได้นี่เนาะ คนเด้อ
โอ้ยทางขา
อยากบอก
เงินเด้มาจังเอาบ่
เออ
เอาให้เด้าเออ
มาจังเอาเนาะ
มันก็ได้
มีบ่ใบสีเอาให้เด้าสิพระจะไปครับมา
ใบหาสิบ เออ
มันมาเนาะ
มาก่อน
มาแล้ว
มาจังเอา
ไป
ก็ขึ้นง่ายอยู่คือเสา
อืม
บ่
เออ
มักสาวหาสิหมื่นได้
เสา คือว่าโอ้ยโอ้ย
โอ้ยแม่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 แต่นี่ก็ยังเหมือน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีแม่
เกี่ยวขึ้นโน่นโน่นไป
เออ เออน้อยเอ้ย
ค่อยนะขึ้นได้อยู่ ไป นี่ทางพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็หูจุดที่สิขึ้นเนาะ เฮาก็พอขึ้นได้ เล็กน้อยเขาโรงเรียน แม่เอาให้น้ำคิงมันใส่เกิบ เอาล่ะ
ใส่เกิบย่าง
อ่ะ
ย่างบ่
อ่ะใส่ดีๆแล้วล่ะใส่มันถึกทาง
อืมมันอยากนอนเลยนะก็สิบ่า
ให้มันย่างไปนอนอยู่โรงหมอพู้
แล่นดอกบ้านเอ้ยโอ้ยมันเก่งอ่ะวะ
เอ้ย โหเฮ้ย
มันเก่งวะ
นี่ก็โรงเรียนประถม ฮอดปห้าพี่น้อง โรงเรียนประถมบ้านนาขาม แต่กี้ข้อยก็เรียนอยู่นี่แหละ แต่ว่าโรงเรียนมันเป็นใหม่เนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนใหม่ เมื่อยหลายเติบอยู่ย่างขึ้นทางท่า ไป ก็บ่ไกลดอกพี่น้อง ถ้าอยู่ฝั่งไทยก็ เพิ่นก็เอิ้นว่า อนามัยเนาะ นี่ก็อยู่ลาวก็เอิ้นสุขศาลา สุขศาลาก็คือกันกับอนามัยหั้นแหละเนาะ ทางบ้านข้อย ไป
จับรถ
น้ำคิงแต่ต้นลาน
เด้อ
จูงซะๆเด้อติแหม มันรถย่างนำบ่ทัน
เดี๋ยวเต็ม
เออ จูงดึงมันไปเลยขามันย่วงบ่ถึง
ถ้าเดี๋ยวเจอจ้วงบ่ถึง
เพิ่นอยากมา น้องคิง ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องบ่ไกลปานใด พุ่นเพิ่นแดนพี่น้อง คิง พุ่นพุ่น หยองแห้งไป โอ้เพิ่นสื่นเพิ่น ซื้อขนมให้ร้านก่อน ซื้อขนมให้ร้าน แม่อูบแล้วเนาะ หยาดมันแหละ มีการสิฮอดแล้วพี่น้องใกล้ๆนึงหรอก ค่อยย่างไป กับบ่ไกลปานใด ประมาณห้าร้อยเมตรนี่แหละนี่ใกล้ๆเนี่ย ย่างมาบางยาน ย่างนะ <laughs> นี่ก็เป็นบ้านนาคามเนาะพี่น้อง ลงบอกพ่อแม่พี่น้องให้ได้สุขสลา ก็ฮอดแล้วเนาะ อืมเขาก็งามงามพี่น้อง แต่หม้องนี้เพิ่นดำหลาเนาะเพิ่นมันก็บ่ทันได้ถอกปานใด นี่สุขศาลาที่เราสิมาหาหมอเนาะ ฮอดแล้วพี่น้อง
น้อยหนึ่งสะดุดน้อยหนึ่งก็บ่ละ
<laughs> ย่างบ่ยกขาเลย นี่สุขศาลา สุขศาลาชุมชน บ้านนาคามเมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักพี่น้อง นี่ฮอดแล้วเนาะ เราก็สิเข้าไปตรวจ เข้าไปหาหมอตามนัด แม่กระดาน ฮ้อน คิง
มาหาหมอนี่แหละ
มาพี่ละคิง
คือนัดหมอนัดนั่นนี่เด้สุ
มาตามนัด
ตามนัด
เดี๋ยวป่าสิย่างน้ำนี่ไปเมื่อกับเมื่อน้ำคิงชวนเมื่ออะไรพี่น้อง โอ้
ว่า
ยังเกาะ โอ้เป็นม่วนเป็นผูเป็นหน้า แล้วแหละพี่น้อง ก็ได้ยาเมื่อเนาะแต่ก็เฮาก็มายามมื้อแลงแหน่เพิ่นก็ บ่อยู่ปานใดหั้นนะหมอที่เพิ่นนัดไว้ แต่ว่าถ้ามายามมื้อเช้านะเพิ่นก็สิได้ กวดท้องจับท้องอิหยังหั้นนะว่าเป็นจั่งใดได้วัดหัวใจอิหยังหั้นแหละ ฟังเสียงหัวใจนั่นแหละ วัดความดันความหยังนี่แหละเนาะ แต่ว่าข้อยมายามมื้อแลงเนาะ ข้อยบ่รู้ อาการปวดหลังเพิ่นก็ว่ามันก็เป็นปกติเนาะ เพิ่นก็บ่อยากให้บ่จัดยาให้ เพิ่นว่าให้พักผ่อนหลายๆแล้วก็ นอน หลายๆเนาะ พักผ่อน มันก็สิเซาเอง ข้อยบอกหมอแหละ
อ๋ออ๋ออย่าเสียเปื่อนดิลูกอย่าเสียเปื่อนดิ
คันจัดยามันก็ บ่อยากให้กินนั่นแหละเนาะคนท้อง ไปสิย่างเมือพี่น้องกับน้ำขิงคือเก่า
อุ๊ยกะเก่งเอ้ย
พู้น ซื่นซื่นมา เพิ่นเด่นเพิ่นแดนหอบโรงหมอ ยังล่ะ
ยังลูก มาใช้ลูก
ทางเนี่ยทางไหนเมื่อทางไหน
พี่พี่ทาง
ทางไหน อืม โอ้โห บ่ให้บ่ซอยย่าง
โอ้รถมาแล้วลูกรถมา
ให้ย่างก็ย่างให้อุ้มก็อุ้ม
มาทางนี้เนาะ
รถมาแล้ว ย่างเมื่อพี่น้องฝนก็คือสิตกนี่ ต้นก็เอาอยู่ได้ล่ะ ฮ้อนอยู่
รถแน่ ดิรถแน่
ดีกรถดีกรถ
รถแน่
เออ รถใหญ่ผ่าน ย่างไปพี่น้องเที่ยวเดียวก็ฮอดทันเดโรงเรียน เห็นบ่พี่น้องโรงเรียนที่ข้อยมา ขึ้นทางหน้ามา ทางนี้ก็เป็นทางย่างเนาะ
เด้ห้องเรียนก็ตุกสละค่ะอยู่
เออ นี่ก็สุขศาลา นี่ก็โรงเรียนเนาะ ก็ใกล้ๆกัน แต่กี้ก็เป็นหม้องที่ข้อยแล่นเล่นตลอดแถวนี้ มาเฮียนแต่อยู่นาคามนี่แหละ ตั้งแต่
มันกิ้งแน่
น้อยๆโอ้แดนพู้
แน่
ท่าป้าแหน่ติ ท่าป้าแหน่ติน้ำคิงแล่นปะป้าบ่
ไล่ก็ปะอะไร
เออ แล่นไวกว่าป้าพู้ นี่ก็เป็นหม้องแบบว่า ตลาดเนาะพี่น้อง ที่เขาจัดตลาดตลาดนัดแหละ ทุกๆวันศุกร์เนาะตอนเช้า สิมีตลาดคนขายของอยู่หม้องนี้ล่ะ นี่ ทุกๆวันศุกร์เนาะ ถ้าเรามาซื้อของเราก็ข้ามมาอยู่นี่ล่ะ มีของสดหมูมาหมูมีหมูเป็ดไก่ ไก่หมู ผัก เพิ่นก็มาขายอยู่นี่ ก็ใกล้ๆสุขศาลา ข้ามน้ำมาอีกทีหนึ่ง ก็สิซื้อของเมือ ซื้อซันไล ซันไลเบิด ซื้อน้ำซื้อขนมให้น้ำคิงกิน จ๊ะเอ๋ นี่ ซื้อของแล้วแล้วพี่น้อง ซื้อกับซื้อซันไลซื้อนมให้น้ำคิงนำ น้ำคิงปาตีนล่ะ
ย่างย่างอะถ้าจะเฮ็ดได้นั่นสิ บ่ม่วนบ่เนี่ย โอ้ม่วน
ม่วน
<laughs> ม่วนแห้งบ่ดุ
โอ้ม่วน
จะม่วนบ่ดุ ม่วน <laughs> ย่างพูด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 พี่พี่มาทางพี่
โอ้น้ำเซพี่น้อง
อืม
มันเริ่มบกละ
อืม
บกลงตลอดเนาะ ก็ไคแหน่แต่บ่ท่วม
ย่างสิล่ะ
นี่พี่น้อง เอาเรือข้ามเอา โอ้หอยรถ รถขึ้นเซย ทางจั่งซี้ ต้องลงแบบระมัดระวังขนาด เดี๋ยวเรือกำลังมา
เอ้ยขามเหือ
มาแล้วพี่น้อง
ขามเหือ ขามเหือขามเหือขามเหือ มาแล้ว มาแล้ว
โอบน้ำคิง
อยากมาแล้วไป
ไป ย่างดีๆเด้อแม่
โอ้มืออักเด้อหนัง หนังมันซึมลงนี่เดี๋ยวอัน
เออคุ้มเลยวะ
อันบ่อันระบายมาทางนี้พี่
พุทธันตัวนี้
นี่คูซันตัวนี้นี่
อืม
เป็นเงาแก่
อืม ระวังมื่นเด้อแม่
อืมมือ แล้วมือแล้วสิมือโอ้โห
ข้อยโตคนเดียวเจ้าหนัก
โอ้
พวกมึงเอารถจักรเข้าขาม
อืม
นี่ นั่งลงโดดหน่อย อันนี้นี่เอาใจเกิบนี่ติลูก ใส่เกิบจ้ะ
ขับมาขับมา
ใส่เกิบหลามันเปื้อน
ใส่เกิบจ้ะลูก
ย่างขึ้นเหือเอง
อืมบ่ยอมให้อุบัด
พี่น้อง ไม่ยอมให้อุ้ม ความเกรง ใส่หมองเนี่ยเอ้ยใส่เกิบเลยติล่ะ มันสิเปื้อนเออ จักควบเลย
เออย่ามันกะย่ามันลูก ย่ามัน
ใส่ไปเลยโหลดเมื่อหอดเทือนจังล่าง
ใส่เลยลูกใส่เลยลูกเมื่อจังหอด่างเอา
ไป
ไปเออใส่
สิหอดเทือนเฮาแหละแหละ คลิปมาหอดบ้านนะพี่น้อง เมื่อยกับบ่ปานใดเนาะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจช่องสาวลาวเว้าไทยในเด้อบ๊ายบาย